ไปเล่ที่อบจ.พังงากันบ้างนะครับอันนี้ทุ่มงบประมาณ10 ล้านบาทเตรียมสร้างห้องแล็บตรวจเชื้อโควิด -19 ให้กับ2โรงพยาบาลในจังหวัดพังงาครับ โดยนายรวยชัยกิตติพรหมวงศ์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเปิดเผยว่าที่ประชุม วิสามัญครั้งที่1ประจำปีนี้ของอบจ.พังงานายบำรุงปิยนามวานิชนะครับนายกอบจ.พังงาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสบจ.นะครับได้รวมกันตั้งกระทู้ด่วนซึ่งต่อนายกอบจ.ซึ่งแนวทางในการปฏิบัติของอบจ.หลังเกิดโรคโควิดนะครับก็มีการอภิปรายเรื่องการข้อปัญหาความเดือดร้อนประชาชนและการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ครับ
ค่ะท่านนายกอบจ.พังงาท่านก็ได้ชี้แจงต่อที่ประชุมนะคะว่าอบจ.พังงานี่แหละได้ให้ความสำคัญกับการป้องกันโรคนี้โดยเฉพาะการสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์หลายๆชนิดค่ะให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงานำไปให้บุคลากรทางการแพทย์นำไปให้อสม.นำไปใช้ในสถานพยาบาลโดยล่าสุดเนี่ยได้สนับสนุนงบประมาณว่า10 ล้านบาทด้วยกันในการที่จะสร้างห้องปฏิบัติการตรวจวินิจฉัยทางอนุชีวโมเลกุลเพื่อที่จะส่งเสริมการป้องกันโรคติดต่อโควิด -19 ให้กับโรงพยาบาลพังงาแล้วก็อีกโรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลตะกั่วป่าค่ะซึ่งก็ได้ทำการยืนยันการตรวจเชื้อในจังหวัดพังงานี่แหละก็ไม่ต้องส่งไปห้องแลบที่อื่นนะทำการตรวจที่จังหวัดพังงาได้เลยค่ะ
เอานะครับขอบคุณอบจ.แทนพี่น้องชาวจังหวัดพังงาด้วยจากจังหวัดพังงาแล้วก็ต้องบอกสุราษฎร์ธานีนะท่านนายกธนงศักดิ์ทวีทองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เนี้ยอนุมัตินะในเรื่องงบประมาณนะครับ76
ค่ะ ค่ะ
ล้านบาทในการทำโรงพยาบาลสนามนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือในภาวะวิกฤตโควิดพันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็มีการจะซื้อเตียงแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆไปที่โรงพยาบาลท่าโรงช้าง
ทารุช้างนะครับเอาก็พากันไปนะครับก็ตอนนี้ต้องช่วยและทุกภาคส่วนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
งบของท้องถิ่นงบของกระทรวงนู่นนี่นั่นครับก็ต้องช่วยกันในการแก้ไขปัญหาโควิดกันให้ได้นะครับ